สวัสดีเพื่อนๆชาว Pokemon GO ทุกคนนะครับ คลิปนี้มาพบกันอีกครั้งกับทัวร์นาเมนต์การแข่งขัน Pokemon GO PVP ครั้งนี้อยู่กันในวันสุดท้ายของรายการ Regional Championship ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ที่สกาเมนโตครับ โดยแมตช์ที่ผมจะนำมาให้รับชมกันในวันนี้จะเป็นรอบตัดเชือกของสายโรเซอร์กลุ่ม C ซึ่งจะเป็นการพบกันระหว่างคาเลปเปงเจอกับ BJpawat ครับ มาดู line up ของทั้งสองคนกันก่อน โดยเริ่มจากคาเลปเปงก็จะมีมาริลิ อาเรียดอส วาจิน่า โดโอ ชาโดออไดและอโรราแซนแพนครับ ถัดไปมาดู line up ของ BJpawat กันบ้างก็จะมีโนกัจจิ โอโคลิซารุ ชาโดออได จาโรดา โดโอ และวาจิน่าครับ สำหรับกติกาการแข่งขันในรอบนี้จะใช้โหมด Great League ในการ battle และตัดสินกันแบบ Best of Three ถ้าหากใครเก็บ สอง เกมได้ก่อนจะเป็นฝ่ายชนะไปครับ มาครับ ตอนนี้สัญญาณเกมแรกเริ่มขึ้นแล้ว เราไปดูพร้อมกันเลยครับ lead ส่งมาเป็นอโรราแซนแพนเจอกับชาโดออไดโปเกมอนสองตัวนี้เจอกันชาโดออไดได้เปรียบ คาเลปเปงเปิด Safe Switch ส่งมาริลิลงมา แล้วเจอเคาน์เตอร์ด้วยจาโรด้าครับ ตีสะสม energy ดูการนับ timing ครับ แล้วได้เปิดก่อนในท่า Hard Punch จะเป็นท่าโจมตี super effect ครับ ไม่ใช้โล่แบบนี้โดนไปเลือดแดง สวนด้วยท่าลำแสงเยือกแข็ง เป็นท่าโจมตี super effect เหมือนกัน เก็บโล่ไว้ครับ โดนไปเลือดเหลืองแลกกันไปครับ แล้วกดท่าคมมีดบูมแมลง คาเลปเปงยังไม่ปล่อยครับ เปิดใช้โล่กันเอาไว้ ตีแล้วสวนด้วยท่าลำแสงเยือกแข็ง จะเป็นท่าโจมตี super effect ครับ BJpawat ไม่ยอมเหมือนกันครับ ต้องการที่จะชนะ turn นี้เพื่อกดดันให้คาเลปเปงต้องเปิดตัวถัดไปก่อน ตีฟาเมจี้ มาริลิ เค โอ โปเกมอนตัวถัดไปส่งอโรราแซนแพนลงมา เจอดักด้วยท่า Hard Punch ลดเลือดไปก่อน ตีฟาเมจี้ จะตุนให้ได้เยอะๆครับ แต่เจอ Hard Punch ทิ้งท้าย โดนไปเลือดเหลือง แล้วตีจนจาโรด้า เค โอ ไป โปเกมอนตัวถัดไปส่งชาโดออไดลงมา เจอทักทายด้วยท่าดิวไรเนอร์ โดนไปเลือดเหลือง แล้วเดินเกมสวิตช์ส่งวาจิน่าลงมา แบบนี้เจอเคาน์เตอร์ด้วยโนกอจิครับ สถานการณ์เอ็นมาทางฝั่ง BJpawat เลยครับ กดท่าผาทลาย จะเป็นท่าโจมตี super effect โดนไป ตีแล้วสวนด้วยท่าคลื่นชั่วร้าย แลกกันไป ตีสะสมเอจี้ให้ได้เยอะๆ กดท่าผาทลาย โดนไปเลือดแดง สวนด้วยท่าคลื่นชั่วร้าย เลือดแดงเหมือนกัน แล้วสวิปส่งอโรราแซนแพนลงมา เจอดิวไลเนอร์ดักทางไว้ครับ โดนไป เค โอ เหลือตัวสุดท้ายวอจีน่า ตีแลกกัน แล้วส่งชาโดว์ออไดลงมา ตี เรียบร้อย และเป็น BJpawat เอาชนะเกมแรกไปได้ขึ้นนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ เกม เป็นเกมที่ BJpawat draft ทีมมาได้ดีกว่าครับ ทั้งตัว lead อีกทั้งตัวหลังก็ดักเก็บได้หมด มาครับไปดูเกมที่สองกันต่อ lead ส่งมาเป็นมาริลิเจอกับโนก็จิ โปเกมอนสองตัวนี้เจอกันมาริลิได้เปรียบ BJpawat เปิด safe switch ส่งชาโดว์ออไดลงมา แล้วคาเลปเปงยังไม่เคาน์เตอร์ครับ ตีเกมเอนจี้ได้เปิดก่อนด้วยท่าคอเคลียร์ BJpawat เปิดใช้โล่กันเอาไว้ ตีเกมเอจี้สวนด้วยท่าไฮโดรแคนนอน โดนลดเลือดไปก่อน แล้วสวิปส่งวาจิน่าลงมา ตีสะสมเอจี้ กดท่าลำแสงเยือกแข็ง จะเป็นท่าโจมตี super effect ครับ คาเลปเปงเดาถูกครับ กดใช้โล่กันเอาไว้ ตีสะสมเอจี้ กดท่าไฮโดรแคนนอน โดนไปเกือบครึ่งหลอด ตีแล้วกดท่าคมมีดบูมแมลง BJpawat ปล่อยครับ เก็บโล่เอาไว้ โดน และ เค โอ ไป โปเกมอนตัวถัดไปส่งโนกัจจิลงมา ตีเกมเอจี้ กดท่าคลื่นชั่วร้าย ลดเลือดไป ตีสะสมเอจี้ สวนด้วยท่าผาทลาย คาเลปเปงเก็บโล่เอาไว้ปล่อยให้วาจิน่า เค โอ โปเกมอนตัวถัดไปส่งมาริลิลงมา BJpawat เห็นแบบนั้นสวิปหนี แต่เจอเคาน์เตอร์ด้วยอาเรียดอสครับ มาแบบนี้คาเลปเปงได้เปรียบเลยครับ กดท่าคมมีดบูมแมลง จะเป็นท่าโจมตี super effect ครับ โดนไปเลือดเหลือง จะเป็นทีของอาเรียดอสบ้างกดท่ากระโจนใส่ ท่านี้จะสร้าง debuff ลดพลังโจมตีครับ และเป็นท่าโจมตี super effect แล้วไม่ใช้โล่แบบนี้ โดนไปเลือดเหลือง ตีสะสมเอจี้ กดท่าคมมีดบูมแมลง คาเลปเปงกดใช้โล่สุดท้ายไป แล้วตีฟาร์มเอจี้ จาโรด้า เค โอ เหลือตัวสุดท้ายส่งลงมาแล้วกดท่าพร้อมกัน เป็นอาเรียดอสที่ชนะ ซี เอ็ม พี ได้ปล่อยท่ากระโจนใส่ก่อน ท่านี้จะสร้าง debuff ลดพลังโจมตีครับ แล้วเก็บโล่ไว้แบบนี้ โดนไปเลือดแดง รันท่าผาทลายครับ อาเรียดอส เค โอ เหลือตัวสุดท้ายเหมือนกันมาริลิ โนก็จิต้องใช้ท่าชาร์จสองครั้งถึงจะ เค โอ มาริลิได้ครับ ตีสะสมเอจี้ จะทันหรือเปล่าครับ แล้วไม่ทันครับ ทำให้คาเลปเปงเอาชนะเกมที่สองไปได้ตามตีเสมอมาเป็นหนึ่งต่อหนึ่งเกม แม้ว่าเกมนี้คาเลปเปงจะ lead มาได้เปรียบ แต่การเปิด safe switch ด้วย Shadow or Die ของ BJpawat ทำให้คาเลปเปงเล่นยากครับ เกมนี้ต้องชื่นชมวิธีการเล่นของคาเลปเปงที่ดึงจังหวะและฝืนใช้มาริลิยืนสู้จนได้เปิดโล่แรกไปก่อน ทำให้รูปเกมค่อยๆกลับมาได้เปรียบครับ มาครับเกมสุดท้ายเกมตัดสินใครจะเข้ารอบต่อไปมาชมกันเลยครับ lead ส่งมาเป็นวอลจีน่าเจอกับโดโอ โปเกมอนสองตัวนี้เจอกันโดโอได้เปรียบ คาเลปเปงเปิด safe switch ส่งชาโดว์ออไดลงมา แล้วเจอเคาน์เตอร์ด้วยโนก็จิครับ สำหรับโนก็จิแล้วต้องเปิดโล่สู้แบบหมดหน้าตักเลยครับ ถึงจะเอาชนะชาโดว์ออไดได้ ตีสะสมเอจี้ แล้วกดท่าพร้อมกัน เป็นชาโดว์ออไดที่ชนะ ซี เอ็ม พี ได้ปล่อยท่า Hydro Cannon ก่อน โดนไปเลือดเหลือง สวนได้ท่าดิวไรเนอร์คาเลปเปงจ่ายโล่แรกไปก่อนครับ กดท่า Hydro Cannon อีกครั้ง BJpawat ใช้โล่แรกไปเหมือนกัน ตีเกียวเมจี้ กดท่าดิวไลเนอร์ คาเลปเปงใช้โล่สุดท้ายกันเอาไว้ น่าจะเลือกการ switch หนีเมื่อเวลา delay หมดครับ ตีแล้วกดท่า Hydro Cannon BJpawat จ่ายโล่สุดท้ายไปเหมือนกัน ตอนนี้โล่หมดทั้งคู่แล้วครับ คาเลปเปงเดินเกมสวิตช์ส่งมาริลิลงมา BJpawat ตีจนได้ท่าชาร์จแล้วเคาน์เตอร์ด้วย Shadow or Die ครับ ตีสะสมเอจี้ให้ได้เยอะๆกดท่าคอเคลียร์ท่านี้ damage รุนแรงครับโดนไปเลือดแดง สวนได้ท่า Hydro Cannon โดนไปเลือดเหลือง กด Hydro Cannon ครั้งที่สอง โดนไปเลือดแดง ตีเก็บเอจี้ แล้วกดท่าลำแสงเยือกแข็งเลยครับ Shadow or Die เค โอ โปเกมอนตัวถัดไปส่งโดโอลงมา คาเลปเปงไม่ยอมให้ฟาร์มเอจี้ส่งวาจีน่าลงมาสู้ครับ ด้วยความที่วาจีน่าใช้ท่าเร็ว Air Slash ทำให้มี damage จากท่าเร็ว แต่ข้อเสียคือทำให้การสะสมเอจี้เพื่อปล่อยท่าชาร์จจะช้ากว่าตัวที่ใช้ท่า Bark Out ครับ เจอท่า Sludge Bomb ลดเลือดไปก่อน ตีสะสมเอจี้ เจอ Sludge Bomb อีกครั้ง โดนไปเลือดเหลือง ตีเก็บเอจี้ กดท่าคลื่นชั่วร้าย โดนไปเป็นแรลลี่ยาวๆครับ เมื่อโดโอใช้ท่า Sludge Bomb ก็จะเอาวาจิน่าลงยากหน่อย ตีสะสมเอจี้ กดท่า Sludge Bomb โดนไปเลือดแดง แล้วเดินเกมสวิตช์ส่ง Shadow or Die ลงมา แบบนี้เจอดักด้วยท่า Sludge Bomb ตัดท่าของโดโอไปก่อนครับ Shadow or Die เค โอ โปเกมอนตัวถัดไปรอเวลานับถอยหลัง ส่งวาจิน่าลงมา ตีแล้วกดท่าคลื่นชั่วร้าย โดนไปเลือดแดง แล้วตีฟาร์เมจี้ ใครจะอยู่ใครจะไปครับ กดท่า Sludge Bomb ทิ้งท้าย เกือบไปเหมือนกันครับ โดนไป เค โอ เหลือตัวสุดท้ายส่งลงมาแล้วเจอสวิปโนก็จิมากดท่า Drill Liner ปิดเกมครับ เรียบร้อย ทำให้ BJpawat เก็บเกมที่สามไปได้ เอาชนะคาเลปเปงไปด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง เกม ได้เข้ารอบถัดไปครับสำหรับ BJpawat โดยเส้นทางของ BJpawat ในทัวร์นาเมนต์นี้จะไปหยุดอยู่ที่รอบ แปด คนสุดท้ายครับ ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับสำหรับทัวร์นาเมนต์ทางการระดับต่างประเทศ ซึ่งผมหวังว่าคลิปนี้จะสร้างแรงบันดาลใจให้แก่ชุมชน Pokemon GO PVP ในประเทศไทยไม่มากก็น้อยครับและถ้าหากเพื่อนๆชื่นชอบคอนเทนต์การแข่งขัน Pokemon GO แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือเข้ามาทักทายพูดคุยได้ทางคอมเมนต์นะครับ สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้โชคดี เจอโปเกมอนสีแตกต่างนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ จับมาจับมาจับโปเกมอน จับมาจับมาจับโปเกมอน สร้างปาร์ตี้รวมตี raid boss สร้างปาร์ตี้รวมตี raid boss จับกลุ่มกันแล้ว PVP จับกลุ่มกันแล้ว